ท่านสาธุชนมวลบริษัททั้งหลายวันนี้ก็ขอมาต่อเรื่องสมาบัติแปดแต่ยังไม่ถึงสมาบัติแปดเป็นในเพียงว่าสมาบัติหนึ่งก็ยังใช้ไม่ได้วิธีการตอนต้นรู้สึกว่าจะพูดมาจนกระทั่งจบหน้าคัดเสร็จแต่ท่านทั้งหลายก็คงยังไม่ได้อะไร จะได้ไปบ้างแค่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 การโกนใจเรื่องกันในขั้นคณิกาสมาธิเท่านั้นตอนนี้สมมุติว่าบรรดาท่านทั้งหลาย <c oughs> สามารถจะจำภาพกะสินได้ดีขึ้นตอนนี้เมื่อเราลืมตาดูภาพกะสินแล้วหลับตานึกถึงภาพกะสินภาพกะสินปลายกดกับใจสักครู่หนึ่งสองสามนาที แล้วภาพกระสินก็หายไปก็ลืมตาดูใหม่วิธีดูเนี่ยเขาดูแบบนี้นะยำเ,าเพาะก้อนดินข้างหน้าอันนี้ท่านจะทำกระสินอะไรก็ช่างจะพูดเฉพาะดินอย่างเดียวเพราะว่าสภาพมันเหมือนกันหมดถ้าอยากจะรู้วิธีช,ชัดๆว่ากระสินแบบไหนจะดูกันแบบไหนก็ไปดูไปฟังกันตอนกระสินสิน นี่เราจะเดินก็ไปหาสมาบัติแปด 8, แบบทางตรงๆเอาทางตรงกันเลยกส็สิงกองเดียวได้สมาบัติแปด 8. แล้วก็เลยสมาบัติแปด 8, ไปเจริญมิปัสนายานเป็นอรหันต์เป็นอรหรันต์ข้นเป็นสมิธายาน <c oughs> แล้วเป็นได้ง่ายด้วยไม่ยากง่ายกว่าฝึกวิชาสามไม่ง่ายกว่าฝึกปัญญาหก เพราะว่าประเภทนั้นต้องเล่นกันหลายท่าในการก้าวไปหาสมาบัติแปดเป็นของเดินแบบสบ,สบายๆมันยากตอนตอน้นมาตอนนี้ขอพูดเรื่องอุปจารสมาธิสมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มีความสนใจอารมณ์ของท่านสามารถทรงอยู่ในอิธิบาทสี่ครบถ้วน <c oughs> อย่าลืมนะถ้ากำลังใจบกพร่องในที่บาสีแล้วจะไปหวังมันเลยไม่มีทางจะได้อะไรมันก็ไม่ได้ทั้งหมดนี่ไม่ใช่ประนามท่านคือข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงรับรองอย่างนั้นแม้ผลในการที่เขาปฏิบัติกันมาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันเนี่ยธรรมาไม่ได้บอกว่าธรรมมาปฏิบัติมาอย่างนั้นนะ พูดแล้ว่าท่านที่ปฏิบัติมาแล้วอย่างนั้นที่เป็นเพื่อนกันบ้างเป็นพวกกันบ้างเป็นรุ่นพี่บ้างหลุนน้องบ้างท่านที่เป็นครูบาอาจารย์บ้างท่านที่มีฐานะเสมอด้วยครูบาอาจารย์บ้างที่ท่านปฏิบัติกันมานี่พูดนิยริยาของท่านท่านมีทุกทุกท่านได้ไปคุยกับท่านแล้วท่านมีที่บาทสี่เขบถ้วยคือกําลังใจเข้มแข็งเอาชีวิตเป็นเครื่องแรกทางนั้น เรื่องเอาชีวิตเป็นเครื่องแรกกับความดีเนี่ยของบรรดาท่านผูบริษัทจงอย่าทิ้งกำลังใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวันที่จะบรรลุอภิเิกสัมมาสัมพุทธิยานวันนั้นท่านคิดยังไงท่านตัดสินยังไงต้องตัดสินใจแบบนั้นหินไวมันจะตายก็เชิญตายแต่ความดีที่เราหวังได้มันไม่ปรากฏ เราก็จะยอมตายแบบตามแบบองค์เขาอ,องค์สมเด็จพระบระมสุคตเอาอย่างนี้ที่มันถึงจะได้ไม่ <c oughs> ใช่จ,จิตใจของเราก็ต้องนั่งจดนั่งจอนั่งจำเอามาเรื่องเดียวใครจะมาพูดเหลือพูดใต้ไม่เอาท้งนั้นใครจะมาชวนว่าอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีไม่ต้องรับฟังทั้งหมดเราเอาตรงนี้ตรงเดียวห้มันได้อันนั้นดีมันดีของเขาขึ้นที่ว่าดีน่ะดีจริงแต่เรายังไม่ต้องการ เราต้องการอย่างเดียวเฉพาะกระสินดินกองนี้กองเดียวหรือกระสินอะไรก็ตามที่ท่านชอบใจเอาตรงนี้ตรงเดียวยันอรหัตผลนี่วันนี้เดินทางกันสายเดียวไม่ต้องไปกันมาก <c oughs> ตอนนี้มาว่ากันถึงอารมณ์อุปจารสมาธิพอจิตเริ่มมีกำลังดีขึ้นนี่หมายความว่าจิตเริ่มทรงตัว เริ่มตาดูภาพดินภาพดินเริ่มจับใจอารมณ์จิตเริ่มสบายขึ้นการพิจารณาภาพดินม่ามีสีเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงภาพอื่นข้างๆไม่เอาจิตเข้าไปแตะต้องแล้วก็หลับตานึกถึงภาพดินนั่นภาพดินนั้นจับใจลอยอยู่เสมอคือน,นึกเห็นอยู่ตลอดเวลานานาน,นานสักหน่อยแต่นานไปหน่อยหนึ่ง แต่ว่าไม่นานนักเจ้าดีภาพก็หายไปอารมณ์ใจที่นะึกถึงภาพดินรู้สึกว่าจะชัดเจนขึ้นมานี่เมื่อภาพดินเลือนไปเราก็ลืมตามาดูใหม่ลืมตามาดูใหม่จำได้ดีแล้วก็หลับตานะึกถึงภาพดินใหม่นี่ขอเตือนไว้สักนิดหนึ่งเมื่อการเจริญสมาธิจิต จงอย่าสนใจกับกายมีไอ้เรื่องนี้เนี่ยพูดกันมาหลายพันครั้งเป็นพันเพราะปีหนึ่งมันสามรอยหกิห้าวันแต่วันหนึ่งมีคนมาถามหลายเที่ยวไอ้เรื่องเพการเรื่องทางกายเนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นทางกายในยชอบมาถามกันหลายเที่ยวมึงถามกูถามคนนั้นถามคนมคน,มคน,มนี้ถามนี่ถามแล้วถามอีก ก็ชักเหนื่อยเหนื่อยใจเหมือนกันถามว่าชักเหนื่อยใจท้อหรือก็ต้องตอบกลวงว่าท้อถามว่าทำไมยังท้อก็เพราะท้อที่ไม่จำถ้าเราบอกกันบ่อยๆไม่จำแล้วก็มันไม่เป็นเรื่องนักปฏิบัติกรรมฐานจริงๆนี่ก็พูดกันครั้งเดียวเขาไม่พูดกันสองครั้ง มันได้อะไรไปอย่างจำจำแล้วก็จำเลยเขาไม่ทนหน้าทนหลังที่พูดอย่างนี้ก็ขอได้โปรดอย่าเพิ่งอย่าคิด่าอวดตัวก็ดูตัวอย่างในสมัยพระพุทธเจ้าท่านสอนใครท่านซ้ำที่ไหนสอนพระช่างทองถ้าสอนเสร็จพระช่างทองก็จำไปทำเลยก็ยังได้ฌานสี่และถึงเป็นอนาหัตผล และในบุคคลตัวอย่างเช่นพระหุปุตติกาเทรีท่านฟังครั้งเดียวแล้วต้องกาทำคืนนั้นจนได้สมเด็จอนาถผลนี่เขาไม่ไปนั่งลืมกันอยู่ไอ้อย่างลืมๆเนี่ยไม่ม,มีทางจะได้ทำแล้วทำอีกทำอีก,ทำ,อกทำแล้วที่ก็ถามอยู่นั่นแหะวนไปวนมาจนกระทั่งลำคาญเขาได้โปรดทราบอยูนะว่านักเจริญกรรมฐา,านถามไม่บ่อยนี่ไม่ชอบ บอกกันตรงๆว่พาพวกมินิสัยไม่จำคนมีนิสัยไม่จำจะได้อะไรมันไม่ได้ทธิบาตสีไม่ได้ทรงอยู่เลยถ้าไม่มีที่บาทสีจะไปนั่งทำอะไรมันเสียเวลายอมขึ้นสวรรค์ยอมลงนรกไปตามธรรมดาดีกว่านี่มาว่ากระทั้งจิตมันดีขึ้นจิตมีสภาพดีขึ้นจำภาพกระสินได้ดี มีการตรงตัวเวลาที่นึกถึงภาพกระสินก็รู้สึกว่านึกได้ชัดเจนดีตอนนี้เขาทาแบบนี้ให้ตั้งภาพกระสินไว้ในที่ใดที่หนึ่งซึ่งไกลาจากที่พักที่จริงๆของเราแยกไกลมากนะักคือมันไม่ใช่ที่พักไม่ต้องไปนั่งเฝ้ากันเมืม่อลืมตาดูภาพกระสินกระสินแล้วก็หลับตานึกภาพแจ่มใส แจ่มใสเท่าที่มันจะแจม่มนะไม่ใช่แจ่มแจมเอเท่าที่มันจะเห็นได้สักครู่หนึ่งมันเลือหนหายไปแล้วก็ลืมตาดูลืมตาดูพอจำภาพกระสินได้คราวนี้ลุกจากที่นั่นไปเลยลุกจากที่ตรงนั้นไปแล้วก็ไปนอนที่ใดที่หนึ่งไปนั่งก็ได้นอนก็ได้ยิงก็ได้เดินก็ได้จะเป็นโยโครองก็ได้ ไปอยู่ในที่ไกลาจากภาพกระสินแล้วจิตจับนึกถึงภาพกระสินกระสินก่อนนั้นไว้เป็นปกติหามว่าภาพนั้นมันเลือนไปจริงๆนึกไปออกค่อยย่องข้ามาดูใหม่นี่อย่างนี้แสดงว่าจิตดีขึ้นแล้วนะจิตมันทรงตัวมากขึ้นกว่าเดิมแล้วมันจนําได้นานกว่า เออใช้วิธีว่าไปนั่งน,น,นึกนอนนึกยืนนึกเดินนึกนึก,นกถึงภาพกสินนั่นให้มันติดใจไม่ใช่ภาพลอยนึกถึงภาพก็สมมติว่าดินก็แลวกันนึกถึงภาพดินก้อนนั้นไม่ใช่ก้อนดินมันลอยขึ้นมาถ้าทําได้อย่างนี้เป็นปกติก็ให้ซ้อมให้คล่องดูทีแล้วว่าเราจะห่างจากกองกระสินกองนั้นที่ตั้งไว้นานสักเท่าไหร่ จิตมันสงตัวถ้าว่าอยู่ใ,ใกล้ๆมันจะขยันลืมตาต้องฝักก็ต้องฝึกในการจากตัวกันออกไปใช่บ้างนี่ถ้ามาทำแบบนั้นได้ดีแล้วต่อไปอย่างนี้ยังไม่เรียกว่าอกาสนิมิตนะยังถือว่าเป็นคณิกะนิมิตอยู่ถ้ายัางเนึกถึงภาพดินก้อนเดิมหนะ้าภาพดินเป็นเป็นประทัดฐานคราวนี้ใหม่ ไม่ต้องมานั่งดูก้อนดินก้อนนั้นนึกขึ้นมาเมาื่อไรก็เห็นภาพก้อนดินก้อนนั้นในใจอยู่เสมอจะนั่งอยู่ก็ดีจะยืนอยู่ก็ดีจะเดินอยู่ก็ดีจะนอนอยู่ก็ตาม <c oughs> ดีไม่ดีกําลังทํางานว่างนิดนึกถึงภาพดินนั้นนึกเห็นชัดเนิ่วว่ากําลังพูดคุยคอยู่กับเพื่อนอยู่มีจังหวะนิดนึกถึงภาพดินนั้นนึกถึงชัด ไม่จะเดียวเดวก็ช่าง <c oughs> อย่างนี้เรียกว่ากสินเริ่มทรงตัวแต่มันก็ทรงอยู่ได้ไม่นานนักจิตมันก็เริ่มดีขึ้นเป็นคณิกะสมาธิเบื้องสูงยังไม่ถึงอุปจารสมาธิต่อไปเมื่อขณะที่นึกถึงภาพดินนั้นขึ้นมาเมลาาัยโดยที่ไม่ต้องไปดูกองดิน คราวนี้กองทิ้งกองดินแล้วจับดินโยนทิ้งไปชี้ก็ได้นึกถึงภาพดินนั้นขึ้นมาเมื่อไรภาพดินปรากฏที่หลังเริ่มปรากฏใหม่แทนที่เห็นเป็นกองนั้นจะยๆเป็นดินกองใหญ่กว่า <c oughs> สีสดสวยกว่าแทนที่จะปรากฏที่นึกเห็นไม่ใช่อย่างนั้นเป็นภาพดินลอยขึ้นมาในจิตเป็นภาพสีดินเดิม สีดินแบบแบบเก่าเป็นรูปเก่าแต่มันลอยขึ้นมาในใจเป็นภาพดิมิตแต่ว่ายังเป็นสีดินอยู่นี่เมื่อภาพดินปลายกฏแบบนั้นก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ชัดไม่เกนไม่จ่มไม่ใสแล้ก็ดีกว่าเดิมมากแล้วก็ยังทรงอยู่ได้นานนานพอสมควรจะเป็นไปนับเปา,านานเป็นชั่วโมงไม่ได้ อาจจะนานสักห้านาทีอาจจะนานนึกสิบนาทีล้วภาพก็เลือนไปก็เลือนไปแล้วก็บังคับใจให้นึกถึงภาพนั้นภาพนั้นก็ปรากฏเป็นภาพลอยขึ้นมาไม่ใช่ภาพเดิมแล้วไม่ใช่ภาพก้อนดินลักษณะสีสันวรรณะมันจะเริ่มเปลี่ยนไปบางทีมันก็จะเล็กบางทีมันก็จะใหญ่บางทีภาพมันก็สูงขึ้นบางทีภาพก็เล็กลง อย่างนี้ยังเชื่อว่าเป็นอุกกาาตใมิตไม่เป็นคณิกานนมิตขอโทษเป็นสมาธิเล็กน้อยอยู่ตอนนี้ก็มาดูถึงภาพดินต่อไปภาพดินก็เปลี่ยนแปลงเป็นภาพดินที่ขยายด้วยการบังคับใจว่านึกปั๊บขึ้นมาเมื่อไรนอนหลับพอตือน่นปั๊บนึกถึงภาพกสิณภาพดินปรากฏชัด กำลังรับทานอาหารอยู่นึกถึงภาพดินภาพดินปรากฏชัดกำลังเดินอยู่ทำงานเหนือหน่อยเนยนึกถึงภาพนั้นปรากฏชัดติดใจขึ้นมาทันทีและภาพดินนี้เริ่มเปลี่ยนสีจากสีเดิมกลายเป็นสีนนทชักจะเริ่มขาวไม่น่าเริ่มจะขา,ขาวขาว เล้กก็ทรงกําลังทรงอยู่ได้นานอาการอย่างนี้เรียกว่าเริ่มเข้าเป็นอกา h นิมมิตถ้าเป็นสมเราะสมาธิเขาเรียกว่าอุปจารสมาธิเริ่มเข้ายังไม่เข้าแท้ตอนนี้แหละกําลังของอาการของทางกายมันจะมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ในระยะตอนต้น,นบททรมานมันจะมาก่อนบางทีนั่งนั่งสบายๆมันปวดท้องที่ปวดแขนปวดขาปวดตัวเกือบจะทนไม่ไหวเพราะอะไรเขราก็หยับเลิกนิดมันหายปวดถ้าแบบนี้ต้องสู้กันยันตายเพราะอะไรเขาเรียกว่าขันธมานขันธมานเข้ามารบก,กวนใจแล้วก็จงจําไม่อย่างหนึ่งว่าเราเพ่งภาพดินให้มันจับเฉพาะภาพดินเท่านั้น ถ้าภาพอื่นแปลกดเฉพาะหน้าเขาเรียกกระสินโทษให้ทำลายไปเลยทิ้งไปมันไม่ต้องการถ้าขับมันไม่ไหวลืมตาสิทำใจสบายทำใจไม่ห่วงอย่าเดินไปไหนทำอะไรอ่านหนังสือฟังวิทยุอะไรก็ตามเรื่องปล่อยใจใสบายสิก่อน <c oughs> แล้วก็กลับมาหันจับภาพใหม่นี่เวลานี้มีวิทยุมีโทรทัศน์ ดีไม่ดีกันลองไปนั่งดูภาพโทรทัศน์ไอ้บทละครหรือว่าภาพยนตร์ที่เราชอบใจขณะที่มีกําลังใจชอบใจในภาพนั้นอยู่นั่นแหละจัดใจจับภาพกระสิงขึ้นมาทันทีมันขึ้นได้หรือ,อยังถ้ามันยังขึ้นไม่ได้ก็ยังไม่เรียกว่าอุปจารสมาธิก็ต้องถือว่าเป็นคณิกสมาธิหรือว่ากําลังฟังวิทยุอยู่อย่างนั้น แล้วฟังคนเขาคุยกันหรือว่ากําลังนั่งคุยอยู่กับเพื่อนเพื่อนกําลังพูดอยู่เราไม่าจะพูดเอาจิตจับนึกถึงภาพกระสินมันขึ้นได้ไหรือยังขึ้นได้ทันทีไหมถ้าจิตยังยังไม่ขึ้นมาสแสดงว่ายังไม่ถึงอุปจารสมาธิที่ได้นั้นจริงๆยังเป็นอยู่ในขั้นคณิกะสมาธิอยู่นี่เราว่าจะเอาสมาบัติแปกันนะ จะมาบัดแปลแทนได้ก็หมายถึงว่าได้บริสัมมิทายานด้วยก็าการฝึกขั้นบริสัมมิทายานคือเป็นระหันที่จะได้บริสัมมิทายานเนะี่ยไม่ยากเท่าตอนตอน้นตอนนี้หละเป็นตอนยากนี่ต้องเอาความจริงการแจงแบบนี้แต่ว่าท่านได้ท่านมีที่บาทสี่ครอบทุนแล้วก็มันก็วงเล็บก็ไม่ได้ที่ว่าไม่เกินสามเดือนเป็นอย่างช้าแล้วก็ไม่มีใครเขาทำถึง สามเดือนเนี่ยถือว่าเป็นอย่างชาเพราะละว่ากันบทเดียวอาการทางกายขอเตือนไปนิดที่คนชอบมาถามมันโยกมันโครงมันสู้มันสาน้ําตาไหลอาการของปีติห้าเริ่เหนือไปอากนั้นมันจะเป็นยังไงก็ช่างอย่าไปสนใจร่างกายมันจะพังเชิญพังตัดสินใจกันให้มันแน่นอนเอากันจริงจังนี่มันบทหนักไม่ใช่บทเบาเพราะเราจะเอาดีกัน พระเจ้าดีขึ้นถึงขั้นบริสัมิทาญาณยัง,ยงไปห่วงกายเมื่อกายมันเป็นอย่างนั้นกายมันเป็นอย่างนี้ประเดี๋ยวมาถามหลวงพ่อมันเป็นอย่างนั้นจะทํายังไงมันเป็นยังไงอีสองสามวันมาถามใหม่ลนะถามแบบเดียวกันนะั่นแหละบอกกันไปนอะไรพอบอกกันแบบไปแบบนี้ก็ถามแบบโน้นบอกแบบโน้นก็ถามแบบนั้นถ้ามัวถามอยู่อย่างนี้อีกกี่โกรธชาติมันก็ไม่ได้ไม่มีทาง ต้องไม่ถามใครและไม่สนใจกับกายมันจะตายมันก็เชิญให้มันตายไปถ้าเราจะตายอยู่ในระหว่างความดีดีกว่าตายอยู่ในอยู่ในลักษณะของความประมาทเพราะเราสนใจในกาินแบบนี้ถ้าเรายังไม่ได้ฌานถ้าตายเวลานั้นเราก็เป็นเทวดาท่านคอนักปฏิบัติเพื่อกรรมฐา,านไอ้เรื่องอาการทางกายเนี่ยเลิกมาถามกันทีนะ มันจะเป็นมันจะตายไงว็เชิญมาเถอะให้มันตายไปถล้วโมกลัวตายจะมานั่งเจริญกับมันถ่ายก็อยู่ทำไมความดีมันไม่ได้แ้วคนกลัวตายห่วงกายห่วงมันมากกว่าห่วงความดีมันใช่อะไรไม่ได้อย่างนี้ไม่เอาไม่ครบาะน,นี่เราสอนกันจริงจังไม่ใช่มานั่งรับจ้างทำการสอนสอนท่านนี้มาเรียวหวังอะไรหวังอย่างเดียว คือสนองคุณองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นไอ้ข้าวจะกินไปแต่ละวันมันก็กินไม่คอยได้อยู่แล้ววันนั้นไม่กี่ช้อนที่กินมากอยู่เวลานี้ก็น้ําน้ําก็หาง่ายไม่ยากความร่ำรวยก็ไม่ต้องการความสวยสดงดงามแล้วก็ไม่ต้องการไม่มีอะไรที่ต้องการอีกแล้วเพราะมันแก่จะตาย อันนี้มาสอนอยู่นี่จริงไม่ต้องการจะเอาใจบุคคลที่ไม่เอาจริงถ้าหาว่าบุคคลนี้เอาจริงนะเชิญถามได้ทุกเวลาแต่ถามต่อนะอย่ามาถามซ้ําที่บอกไปแล้วอย่างนี้ห้ามมาถามซ้ํากันนี่ต่อไปจิตเริ่มเข้าจับอุปจารสมาธิแท้ ภาพกระสินจะมีสภาวะแจ่มใสขึ้นตอนนี้ไม่ต้องไปเดินดูดิงกันแล้วนะทิ้งดิงกันแล้วภาพกระสินเริ่มแจม่มใสชัดเจนขึ้นแะก็มาชัดมากนักนึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพได้ทันทีนี่เวลาจะนึกให้ภาพนี้ใหญ่ภาพก็ใหญ่นึกให้ภาพนั้นเล็กภาพก็เล็ก นึกใ да, ห Superman, ้ภาพนี้สูงขึ้นไปเท่าไรมันก็สูงนึกให้ภาพลงมาต่ำก็ต่ำนึกให้ไปอยู่ข้างงภาพกระสิ่งก็ไปอยู่ข้างๆนึกให้ไปอยู่ข้างหลังภาพกระสิ่งก็ไปอยู่ข้างหลังนึกให้มันเป็นเพดานกว้างใหญ่คลุมอยู่ข้างบนมันก็เป็นอย่างนั้นยานึกให้เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ชื่อว่าก้าวเข้าไปสู่ความเป็นอุปจารสมาธิเบื้องต้น นี่ท่านผู้ฟังคงจะรำคาญเต็มทีนะไม่เห็นวปถึงเมืองปลายสักทีนี่ว่าไม่ได้หรอกไปถึงง่ายๆมันไม่ได้องบอกก็ให้ชัดเดี๋ยวจะมานั่งถามก็อย่าน่ะไม่เอาอย่าลืมนะสอนนี่ไม่ได้สอนให้ถามพูดแบบนี้ไม่ได้พูดให้ถามไม่กลับมาย้อนถามทามไม่ได้ก็ไม่ก็ไม่ได,กไได้ก็แล้วไปเลยอ <c oughs> ย่ามานังจูจี้จูจิกเคยมีคนชอบถามจูจี้จูจิกนี่ไม่ชอบรอก พราะว่านี่สัสไม่เอาจริงขาดอธิบาตสีนี่ไม่เอาไม่ครบมันเหนื่อยเปลืองเวลาชาวบ้านเปลืองเวลาการงานจะทําทจิตใจใสบายบ้างจะอ,อยู่เป็นสุขเวือนได้กำลังเขาสมาธิสักเล็กน้อยก็มานั่งพูนก็ได้นี่ไม่เอาก้าถามต่อบอกถามซ้ําไม่เอาไม่ชอบที่พูดมาแล้วนี่ห้ามก็มาถามแ <c oughs> ปลน,นั้นว่าภาพมันดีขึ้น,นบังคับ แต่ว่าสีมันยังเป็นสีดินพอสียังเป็นสีดินอย่างนี้ชื่อว่าเป็นอุปจารสมาธิเบื้องตน้ตนักเริ่มดีได้จิตทรงตัวได้นานจะนั่งอยู่จะนอนอยู่จะเดินอยู่จะยืนอยู่จะดูโทรทัศน์จะฟังวิทยุจะดูภาพยนตร์จะคุยกับเพื่อนนึกขึ้นมาอะไราภาพกระสินปลายกดทันที นี่อย่างนี้เริ่มคิดจนเริ่มมาเริ่มเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแล้วนะยังไม่ดีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิ้มคิดว่าถึงตอนนี้แหมเราดีแล้วนะนี่ยังไม่ดีถ้าจะดีต่อไปอีกนิดหนึ่งจิตใจเริ่มเป็นสมาธิดีขึ้นภาพดินเริ่มกลายเป็นสีขาวน้อยๆคำว่าขาวน้อยๆนี่นแหละว่าขาวทั้งวงก็ ขาทังทั้งทั้งทั้ง,ท,งทั้งดวงนะไม่ใช่าขาวเป็นจุดเริ่มขาเป็นสีนวลในน้อยขึ้นมาเรื่อตอนนี้กำลังใจจะมีความเอ,อิบอิ่มมีความชุ่มชื่นเกี่ยวกับปีติมันจะโยกจะโครงจะเต้นจะจตึงจะตั้งจะลอยก็ช่างของมันบอกเรื่องทางกายที่ห้ามมาถามได้ขาด มันจะเป็นยังไงให้มันเป็นไปปล่อยมันรักษากำลังใจให้ทรงตัวก็แล้วกันในเมื่อภาพมันเริ่มขาวน้อยน้อยขึ้นมาสีธีนวนวลจิตใจชุ่มชื้นอันนี้เริ่มก้าวเข้าไปสู่อุปจารสมาธิอีกขั้นหนึ่งอย่างใน,นวันนี้ก็ยังไม่จบอุปจารสมาธิมันจบง่ายๆไม่ได้นี่ต่อมากำลังใจมันก็ดีขึ้น กำลังใจดีขึ้นแบบนั้นภาพกระสิงขาวขึ้นไปขาวขึ้นไปขาวขันก็ต้องต้องขาวหมดดวงขาวทึบใหญ่หมดดวงแล้วก็ขาวมีความแจ่มใสามากขึ้นก็สามารถจะบังคับตามที่เกาวมาแล้วได้ว่าบังคับให้เป็นมันมีสภาพยังไงก็ได้อยู่หน้าอยู่หลังใหญ่ๆจะเล็กแลวก็ได้ตามชอบใจ นอนหลับตื่นขึ้นมาใหม่ๆนึกถึงภาพกระสินปลายกดท,ทันทีทํางานกําลังเหนื่อยยากนึกถึงภาพกระสินปลายกดท,ทันทีจะทํายังไงก็ตามแม้จะปวดอุจาระปัสสาวะเต็มที่นึกถึงภาพกระสินมันปลายกดชัดนี่เป็นอนันมาเริ่มเข้าขั้นข้าขั้นอุปจารสมาธิเข้าไปหน่อยหนึ่งยังไม่จบอุปจารสมาธิในวันนี้ เป็นนั้นว่ามองดูเวลามันก็หมดทิแล้วในบรรดาท่านทั้งหลายพูดมากเวลาถ่ายทอดแค่เศษมันไม่ต่อกันก็จะก่อความลำคัญสําหรับในวันนี้ก็ขอยุติว่าแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีมีความความสมหวังจะมีกับท่านผู้ตั้งใจจริงทุกท่านสวัสด,ดี